Ladies and gentlemen, welcome to Ban Chiang Pang School. Let me introduce myself. Lung Lady Duma. You can call me Lung. I'm 12 years old. I'm studying at Primary 6 Ban Chiang Pang School.
My name is Latika Lasanajan. You can call me Kwan. I'm 13 years old. I'm studying at primary 6.
There are 8 classes in our school, from kindergarten to primary 6.
There are 133 students and 14 teachers. The school director is Mr. Paiboon Nonthabut. I hope you have a great time.
Thank you.
การขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านเชียงพัง โรงเรียนบ้านเชียงพัง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดการเรียนการสอนควบรวม โรงเรียนบ้านเชียงพัง จำนวน 129 คน โรงเรียนบ้านนาทาม จำนวน 4 คน รวมทั้งสิ้น 133 คน บริหารงานโดยนายไพบูลย์ นนทบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงพัง นางสาวณัฐพิชา บุนนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาทาม การพัฒนาระดับประถมวัย มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนานักเรียน ด้านการคิดวิเคราะห์ การศึกษาหาความรู้ ค้นคว้าหาคำตอบด้วยตนเอง โดยการดำเนินกิจกรรมตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการอ่านภาษาไทย โดยยึดหลักการสอนแบบแจกลูกสะกดคำ และกิจกรรมการท่องบทอาขยานทุกระดับชั้น เพื่อพัฒนาให้นักเรียนอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น ทางโรงเรียนมีกิจกรรมการส่งเสริมการใช้ทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในสถานการณ์ต่างๆ โดยมีกิจกรรม การนำเสนอภาษาอังกฤษวันละคำ English Everyday การใช้สื่อการสอน และการสัมภาษณ์นักเรียน
Morning everyone. My name is Palapon Saengkham. You can call me Mai. I'm 12 year old. I'm studying at Primary 6 บ้านเชียงพัง School.
Good morning, everyone. My name is Lungdi Duma. You can call me Lung. I'm 12 years old. I'm studying at Primary 6 บ้านเชียงพัง School. Today I proud to present a new word. Entertainer. Repeat after me. Entertainer. Spell together. E N T E R T A I N E R. อ่านว่า entertainer แปลว่านักแสดง แต่งประโยค An entertainer make people happy. นักแสดงทำให้ผู้คนมีความสุข ขอบคุณค่ะ
What do you want to eat? I want some cake, ice cream, and chocolate. What do you want to eat? I want some cake and bread.
One, two, three, look at me. Okay, everyone, in front of, next to, behind, opposite, in front of, next to, behind, opposite. Okay. One, two, three, look at me. Please tell me, where is it? Excuse me, where is the hospital, please? Hospital. It's next to the shop. Good job. Excuse me, where is the bank, please? Okay, good job. Okay, one, two, three. Excuse me, where is the shop? Where is the shop? It's next to the hospital. Very good.
Excuse me, where is the zoo? Okay, very good. Excuse me, where is the swimming pool, please? It's behind the bank. Okay, very good. โรงเรียนบ้านเชียงพัง ส่งเสริมและพัฒนาลูกเสือในสถานศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเชียงพัง มีการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยการจัดค่ายจริยธรรม และการสวดมนต์ทุกวันศุกร์ ทางโรงเรียนมีการส่งเสริมนักเรียน 1 ดนตรี 1 กีฬา 1 อาชีพ มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา และวัดผลประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาอย่างเหมาะสม มีการพัฒนาวางแผนเพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน และส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนโดยการมอบทุนการศึกษาจากกองทุนการศึกษาโรงเรียนสำหรับนักเรียนทุกคน ทุกปีการศึกษา
You like apple? ต่อไป Do you like it? Do you like milk? ชอบ Do you like banana? ไม่ชอบ
ส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปลูกพืชสวนครัวในบริเวณสถานศึกษา มีการพัฒนาปรับภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนตามนโยบาย โรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม